สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆ พ้อกันอีกตามเคยนะจ๊ะ มื้อนี้พ้อกันสายๆนะจ๊ะ ของประเทศฟินแลนด์ ตอนนี้ก็ประมาณ 4 โมงเย็นนะจ๊ะ พาเอมินออกมาย่างแล้วก็หมาตัวสีขาวพี่น้อง แต่ว่าตัวสีดำ ตัวสีดำบ่ได้มานะจ๊ะ อยู่บ้าน เพราะว่าหยัง เพราะว่าแฟนเจี๊ยบไปเฮ็ดงานมื้อเช้านะจ๊ะ ไปออฟฟิศ เพิ่นก็เลยเอาหมาตัวสีดำออกไปย่างแล้วนะจ๊ะ ก็เลยเหลือแต่ตัวสีขาว หมู่เจี๊ยบเลยพาเพิ่นออกมาย่างนะจ๊ะ เพิ่นน้องเอมิน เอ้ย ไอ้หนุ่มกางเกงสีชมพู อันนี้เขาหากะให้มานะจ๊ะ กางเกงกับเสื้อผ้า <laughs> เจี๊ยบก็เลยเอามาใส่ให้ลูกพี่น้อง แฟนบอกว่าอย่าใส่ อย่าใส่สีชมพู อย่าใส่สีชมพู ฉันบ่มัก ฉันบ่มัก เพิ่นว่า หาอันอื่นใส่ แต่เจี๊ยบมักเนาะจ๊ะ ว่าน่ารักสิตายเนาะพี่น้อง น้าเอมินเนาะ น่ารักจะตาย แม่ชอบ ก็กันย่างข้างหน้าเนาะ เลิกงานมาก็ต้องพากันออกมาย่างนะจ๊ะ อากาศดี มื้อนี้อากาศดีดีบ่ อากาศดีมาก แต่ว่ามื้อเช้านั้นครึ้มๆเนาะจ้ะ สายๆมาแดด ตอนนี้ใบไม้ก็เริ่มร่วงแล้วพี่น้อง ตอนนี้เจี๊ยบก็ได้ออกมาจากห้างแล้วพี่น้อง เมื่อกี้แวะไปซื้อกับข้าวเนาะจ้ะ กับข้าวแล้วก็ซื้อหมู เจี๊ยบเลยบ่ได้ถ่ายเบิ่งนะพี่น้อง เอมิน อานู เอมิน พุ่นนะ อากาศดีดีมื้อนี้จ้ะ เป็นตาสำหรับแบบผู้ใดมักย่างออกกำลังกายนะพี่น้อง เดินแบบ สูดดมกลิ่นแบบเพิ่นว่าหยังนะ สูดอากาศบริสุทธิ์เนาะจ้ะ อันนี้ก็บ่อนที่เจี๊ยบมักย่างสมัยไปโรงเรียนนะจ๊ะ ย่างไปรอรถไฟส่วนมาก Hyvä poika. ตอนนี้ก็ให้ใหม่นั่งทางจ้ะ พ่อเพิ่นย่างเอาหมูไปทิ้งนะพี่น้อง เก่งมาก โอ้ โอเค
Odota. Vai, odota. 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 Yes, istu. Istu. Istu.
นั่งลงเร็วๆ
Odota.
เก่งมาก
Odota.
คอย คอย พ่อเพิ่นบอกให้รอก่อน
Odota.
พ่อเพิ่นบอกว่ารอก่อน รอก่อน
Ei, ei, odota. Ei.
เอ๊ะ เอ๊ะ พ่อเพิ่นใส่ยืนอยู่ซื่อๆ
Istu. Istu.
นั่งลง พ่อว่ารอก่อนนะ รอ รอ รอก่อน รอก่อน เดี๋ยว โอเค Yes, it's okay. <laughs> คุณนะ เป็นหมาที่แบบ ฝึกง่ายพี่น้องฝึกง่ายแล้วก็ใจดีหมาตัวสีขาวนี่เจี๊ยบยอมรับเลยใหม่ ฝึกง่ายแต่ว่าอาจจะใช้เวลาในแต่แบบแต่ก็ฝึกง่ายนะจ๊ะ ฝึกง่ายก็โตหมาสีดำของเจี๊ยบน่ะ ก็จะแบบให้นั่งก็นั่งให้ย่างก็ย่าง He not want to go.
Oho. Tän. Hyvä.
ไปไหม
Istu.
Istu นั่งลงก่อน
Odota.
เอ๊ะ
Odota.
แฟนเจ็บเขาสฝึกนะจะให้มันนั่ง
Ei, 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 ei.
ไม่เกิน
Ei. Takas. Äitin kanssa. Mene
ไม่เต้นเลย
äitin luokse.
Come. No, no, it's okay, go.
Mike. Mike. Tänne. Käännä.
เอมิน
Mike.
เอมินเพิ่นนะ
Istu. Mike.
มื้อนี้นอนมื้อนี้เอมินนอนสองเทื่อนะจ๊ะ
Mike. Istu. Istu. Istu.
นอนสองเทื่อเทื่อละชั่วโมงหนึ่ง
Odota.
เพิ่นเด้
Odota.
พอบ่สิเพิ่นพอไว้คอยก่อน <laughs> หิมบอก หิมบอก
Ei. Istu. Odota.
พอมันสิให้นั่งท่า
Odota. Odota.
เหมือนงอนเลยอ่ะเหมือนงอนเลย
Tule.
คุณนะ เก่งมากคุณนะ ต้นไม้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วพี่น้องมึง บางต้นก็เริ่มมีสีเหลืองแจมาแล้วจ้ะ ใกล้แล้ว
Tän.
ดูใบไม้ร่วงกำลังจะมา
Istu.
เอมิน
Istu. Odota.
หิมบอก หิมสม <laughs> โพบนสิฮันอะไรแบบว่าให้นั่งคุยอย่างสิพี่น้องหมาก็อยากย่างเลย แต่ไม่เป็นหมาที่น่ารักอีหลีพี่น้องขนาดญาติลูกพี่ลูกน้องของบ่แม่นลูกพี่ลูกน้อง ลูกเลี้ยงของแม่แฟนเจี๊ยบน่ะเอาไปเบิ่งดูแลตั้ง2 อาทิตย์เขายังมักเลยพี่น้องเขายังแบบอยากจะเอาไปอีกคิดเบิ่งติล่ะ ไม่น่ารักมาก <laughs> ตอนนี้เอมินก็ได้6 เดือนกว่าเนาะจ้ะใกล้สิได้7 เดือนแล้ว29นี่ก็วันที่29นี้ก็7 เดือนแล้วแล้วก็ตอนนี้ฟันขึ้นแล้วพี่น้อง ฟันขึ้นแล้วขึ้นได้ประมาณนี้น้อยๆนะจ๊ะ นิดๆขึ้นมาเจี๊ยบโพทีนี้หมูเจี๊ยบก็เลยพอเพิ่นเสียถามแฟนว่าเธอฮู้บ่ว่า ไอ้ ลูกชายนั่น แข้วขึ้นแล้วเด้ ฟันขึ้นแล้ว ฟันงอกแล้ว เพิ่นว่าบ่ ฉันบ่เห็น เธอสิไปเห็นได้จั่งใด ฉันเห็นแล้ว เจ๊ว่า ฉันเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้ว เธอบ่สังเกตลูกแล้วเนาะ เจ๊ว่าจั่งซี้ ไหนได้เบิ่งแหน่ เพิ่นว่า เดี๋ยวนี้เจี๊ยบก็พยายามเปิดปากพ่อแม่พี่น้อง เปิดปากให้แฟนเบิ่งนะ แฟนก็แนมบ่เห็น เพิ่นก็ว่า โอ๊ย ไปเปิดให้เบิ่งอยู่บ้านพุ้น เพราะว่าเจี๊ยบให้เพิ่นเบิ่งอยู่ห้างเนาะจ้ะ <laughs> งอกแล้วพี่น้อง งอกหน่อยนึง พอแต่ว่าช่วงหลังๆ มากลางคืนเพิ่นนอนฮ้องไห้เป็นบางมื้อเนาะจ้ะ อยู่ดีๆ ก็ลุกขึ้นมาฮ้อง แง่แง่แง่ ตอนตี 3 นะจ๊ะ ตอนตี 3 ลุกขึ้นมาฮ้อง เจี๊ยบก็คิดว่า โอ๊ย เป็นหยังน้อ คือบ่หลับบ่นอนจั่งซี้นะ ที่แท้ โอ้ สงสัยเจ็บเหงือกน่ะดิ ดูดเหงือกนั่น เห็นบ่ ดูดเงียบเงียบเงียบ คล้ายๆ ว่าเขาขึ้นซีกหนึ่งแล้ว ข้างล่างต้องไปเหลืออีกซีกหนึ่งข้างล่างนะจ๊ะ มันต้องขึ้นคู่กันสองอัน สองเล่มเนาะจ๊ะ ก็เลยว่าบอกแฟนนี่แหละ แฟนมันก็เลยหาซื้อยาสีฟัน <laughs> ยาสีฟันกับแปรงฟันเด็กน้อยเนาะจ๊ะ ให้ลูกเพิ่น <laughs> เฮ็ดหลายสู <laughs> เอมินเอ้ย เอมิน แบบขึ้นไวมาก อันนี้เขาก็ข้ามทางม้าลายก่อนพี่น้อง อันนี้ย่างแป๊บเดียวนะจ๊ะ เพราะว่าเพิ่ง ที่จะบอกเพิ่ง 4 โมง 4 โมงกว่าๆ 5 โมงแล้วว่าปะนี่ ปึ๊บ ไอ้หนุ่มกางเกงสีชมพู ว่านะ อันนี้ก็ย่างกลับมาคืนพี่น้อง เจี๊ยบย่างอ้อม เพราะว่าตรงพุ้นเด้ ตรงพุ้นพุ้นส้มๆ พุ้น สิเป็นห้างแล้วจ้ะ ห้างที่เจี๊ยบเข้าเมื่อกี้ ใกล้บ้าน บ่ไกลนะจ๊ะ สะดวกสบาย ธรรมชาติดีมาก แถวนี้ต้นไม้ บ่อนเจี๊ยบอยู่ก็ต้นไม้ต้นไหลยังมีเนาะจ้ะ ยังมีหลายอยู่ ยังมีหลาย แต่ว่าป่าที่ว่าเจี๊ยบกับพี่บุ๋มไปหาเก็บบลูเบอร์รี่นั่นก็แบบ เขาเริ่มแบบตัดเนาะจ้ะ ตัดเอาใหม่ แต่ว่าเขาก็สิมาปลูกทดแทนเนาะจ้ะ อาจสิแบบ 5-6 ปีก็สิใหญ่จั่งซี้พี่น้อง เอ๊ะ ปีน <laughs> อันหนูมีฟันแล้วพุ้นนะ ดูดปาก แข้วสิเกิดอีกเด้เพิ่น ต่อไป มีแข้วข้างล่าง แข้วเทิง เจี๊ยบก็สิเริ่มต้มผักต้มหยังให้เพิ่นกิน เฮ็ดกับข้าวเนาะจ้ะ ช่วงนี้ที่ว่า 6 เดือน เจี๊ยบยังบ่ได้เฮ็ดนั่น เพราะว่า หนึ่งเขายังบ่มีฟันเนาะพี่น้อง เจี๊ยบก็เลยให้กินอาหารบดบ้านเขาแหละ ที่เจี๊ยบให้เบิ่งรูปภาพอะนะ พวกแบบอาหารเสริมเขา ถ้าบ้านเฮาก็คล้ายๆ ซีรีแลคนั่นแหละ ให้ลูกกินเนาะจ้ะ แต่ว่าหลังจากเพิ่นมีแข้วแล้ว เจี๊ยบก็เริ่มต้มเบบี้แครอทเนาะจ้ะ พวกหยังนะ บรอกโคลี พวกซี้นะ ปลาแซลมอน ปลาหยังซี้ ให้เพิ่นหัดจับกินเนาะจ้ะ เพราะว่าแฟนก็ซื้อโต๊ะกับข้าวมาแล้ว ซื้อโต๊ะกับข้าวไว้ให้เด็กน้อยนั่ง เป็นเก้าอี้เนาะจ้ะ เป็นเก้าอี้ บ่แม่นโต๊ะ ขออภัยหลายพี่น้อง เป็นเก้าอี้สำหรับแบบเด็กน้อยกินข้าวเนาะจ้ะ อันนี้ ทางไปนั่นหาง ฮะ No. What I do video? What I do video?
You do video now.
โย่ แฟนถามว่าเธอเฮ็ดวิดีโอติเออ
Mm.
ทาง คนน่ะ เฮ้ อันนี้ตื่นนอนกับข้าวมายังแล้วพี่น้อง ยังไม่ได้ให้กินนมเลย ให้กินเทื่อสุดท้ายก็ตอนตีนอนเนาะจ้ะก่อนนอน แล้วก็นอนผ่านมาชั่วโมงหนึ่ง แล้วก็พากันออกมาย่างแล้วจ้ะ กลับถึงบ้านนี่แหละเทื่อสิได้ ให้เพิ่นกิน นี่เดโมจะปังซื้อไอศครีม นะ you show you open for people ดิ Now you give this one for me about for my work. Careful my is too show him is too.
Is
นี่ โอ้โห น่ากินมาก
Arvoit.
กินซอฟไหม กินซอฟ
Mm.
ไม่ยังกินไม่ได้ ซอฟไหม มันกินไหมเอ็น พี่น้อง จับเบิ่ง นี่เด้ มันจะเป็นนุ่มๆนะจ๊ะ อร่อยมีไส้ข้างในด้วย มึง ครีม or what?
Ice cream.
Yeah, I know what inside.
Okay.
ฮะ โอเค I want one more. Open. นี่ พี่น้องเดี๋ยวเมื่อกี้จะกินไปแล้วชิ้นหนึ่ง อร่อยมาก มันเป็นไอศครีมที่แบบ นุ่มแล้วก็แซ่บพี่น้องนี่ มันเป็นแบบนุ่มๆแล้วก็มีไส้ข้างในจ้ะ มันเป็นไส้ ถั่วปากอาพี่น้อง เนี่ย ซื้อมันผู้ใดแบบอยู่ฟินแลนด์หาซื้อได้เนาะจ้ะแบบนี้ยี่ห้อนี้เลย อร่อยมาก มันเป็นไส้ถั่วปากอาเนาะพี่น้องแจกหัวซื้อภาษาอังกฤษยัง ฮะ มันบอกโฟกัสไหม มันนุ่มมาก แล้วก็หอม มึง I love it อร่อยจริงๆ ผู้ใดอยู่ฟินแลนด์นี่ อันนี้พี่น้อง อร่อย Very soft
Mm.
มันเป็นแบบ โมจิเนาะพี่น้อง เห็ดคล้ายโมจิ เป็นไอศครีมนะจ๊ะ อร่อยสุดๆ
Niin. Mutta jotainhan siinä tietysti on, että se jaksaa niin nähdä.
อร่อยมาก โอเคพี่น้อง คลิปนี้ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตามด้วยนะจ๊ะ
I go here.
ผู้ใดอยู่ฟินแลนด์ สามารถไปหาซื้อได้พี่น้อง จะบอกว่าอร่อย